สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเล็กชาแนล วันนี้นะคะเราจะ มาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ การเพาะต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ หลังจากที่เราเพาะต้นกล้าใส่ตะกร้าเสร็จแล้ว 7 วันผ่านมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือต้นกล้าที่เราเพาะมาแล้ว 7 วันค่ะ อันนี้พร้อมที่จะ ลงถาดหลุมนะคะ พร้อมที่จะลงถาดหลุมที่เราเพาะมาแล้ว 7 วันนะคะ ทีนี้เราจะย้าย ต้นกล้าจาก ตะกร้านะคะ มาใส่ถาดหลุม คราวที่แล้ว ที่ครูเล็กบอกว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะเสียหลุมไป <laughs> ศรีสะเกษเกินเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียหลุมไปก็คือหลุมตัวนี้นะคะ หลุมฐานถ้าเกิดว่าเราหยอดลงไปแล้ว บางต้นอาจจะไม่เกิด เสร็จแล้ว เพราะว่าดินมันแพงนะคะ ถ้าเราย้ายจากตะกร้ามาใส่ถาดหลุมมันก็จะได้ทุกต้น บางครั้งเราจะไปหยอดเสร็จแล้วอาจจะไม่เกิด แล้วก็จะ เสียดินไปนะคะ เสียหลุมไปเหมือนคราวที่แล้วที่ว่า เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ อันนี้ก็คือเอาดิน ใส่แล้วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้วเราก็จะย้ายต้นกล้า เริ่มเลยค่ะ นี่คือต้นกล้า นี่ค่ะ เราก็จะหยดลงไปในหลุมนี้นะคะ เวลาลงถาดหลุมแล้วมันจะโตเร็วค่ะ ประมาณ 2 วันก็ ขึ้นใบที่ 4 แล้ว ก็ประมาณนี้ เราก็จะอันนี้ได้ทุกต้นนะคะ ประมาณอีก 20 วันเราก็จะเอาไป ลงแปลงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ เอาย้ายต้นกล้าอ่อนนะคะ มาใส่ถาดหลุมได้ 300 ต้นแล้วค่ะ300 กว่า เพราะว่าถาดหนึ่งมันมี 104 ต้น ตอนนี้เราก็ได้มา 300 แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เราว่าเราจะทำให้ได้ประมาณ 2,000 ต้นเนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ที่มันมีรากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ นี่ทำหลุมให้มันก่อน
เราต้องหาไม้จิ้มแข้วมาด้วยนะ
ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ อันนี้พอทำเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ
ทำไม น้ำแบบฝอยๆ
รดน้ำฝอยให้มันได้รับความชื้นนะคะ เสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ ตอนเย็นรดอีก
ประมาณ18 วัน
ประมาณ 20 วัน เราก็จะได้ย้ายไปลงแปลงที่ปลูกจ้า
ต้นมาฐานต้นเกิดต้น
มันมีบางต้นที่ไม่เกิดด้วย
นะคะ เดี๋ยวเราจะมีผู้ช่วยมาช่วยทำนะคะ ไปหาไม้มาลูกไปหาไม้ลูกชิ้นมา ผู้ช่วยสัก 3-4 คนแถวนี้แหละ <laughs> จะได้เสร็จเร็วๆ <laughs> นะคะ ลงถาดหลุมแล้วมันจะโตมันจะ คืนหนึ่งได้เป็นเซนเลยแหละ <laughs> ติดรากเลยพรุ่งนี้เช้านี้ต้นจะแข็ง ยืนตั้งเลย ทำได้เนาะแต่ว่ามันมีหลายขั้นตอนเนาะ ตั้งแต่ เพาะเมล็ดใส่ตะกร้า มาย้ายลงถาดหลุม
อย่างนี้มันจะได้เท่า
เสร็จแล้วเอาไปลงแปลงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราทำช่วงนี้นะคะมันก็จะ ไปออกผลผลิตเดือนสิงหาคม ปลายกรกฎาถึงสิงหาคมนะเป็นช่วงที่มะเขือเทศแพงนะคะ เคยถึงกิโลกรัมละ120 บาท 80 บาทเราก็เคยขายมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่หน้าฝนแล้วมันจะทำยาก เพราะว่าฝนตก จะทำให้มะเขือเทศ มันไม่ชอบน้ำเนาะทำให้มะเขือเทศ อาจจะ เน่าเปื่อยหรือ มะเขือเทศที่ออกผลผลิตแล้วมันโดนฝนแล้วมันจะทำให้ ลูกมะเขือเทศแตกแค่นี้จริง 2,000 ต้นนี้ได้หลายตันเลยนะคะเก็บก็ง่ายด้วยเก็บเองก็ได้ เลิกกลับจากโรงเรียนก็มาเก็บมะเขือเทศตอนเย็น ได้100 กิโล100 กิโลกิโลละ50 บาท
อะไรแบบนี้ได้ไหม
100 กิโลกิโล50 บาท
100 กิโลกิโลละ50
ได้เท่าไหร่
5,000ไง
50,000มั้ง
นี่ลมหนาวบวกเลขผิดคูณเลขผิดอีกละ ใช่ไหมกลับมาตอนเย็นได้กิโลละ50 บาท 100 กิโลก็ได้
พัน
5,000 ละแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะลองดูฟ้าฝนก่อนถ้าฝนตกลงมาใส่ มันก็จะ ยากหน่อยเราต้องทำจากซ้ายไปขวา ไหมเวลาเราเนี่ย1 2 3 4 5นี่ไปทางนี้ ถ้าเราทำมาทางนี้ เป็นไงถนัดไหม ไม่ถนัด เราก็จะเลือกต้นที่มันแข็งแรง อุ้ย ต้นที่มันแข็งแรงที่สุดนะคะมาลงถาดหลุม ลงแล้วก็คิดว่าน่าจะรอดทุกต้นนะคะ
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเรามองเห็นหมดละยังไงก็รอด เพราะอะไรดินเห็นไหมรากขาวมากค่ะ ดินก็ มีความชื้นคือว่าเราอาจจะปลูกช่วงนี้ 2,000 ต้น อีกเดือนหน้าเราจะปลูกอีก 2,000 ต้น เราจะเก็บไปเรื่อยๆไม่ให้ขาดอะไรไม่ให้ขาดตอนไม่ให้ขาด คือจะได้ขายไปเรื่อยๆ ขายตั้งแต่เดือนสิงหา กันยาพฤศจิกา ถึงธันวา กระป๋องหนึ่งเราจะขายไปเรื่อยๆเพราะว่ามะเขือเทศเป็นพืช ล้มลุกเนาะ
เอาจริงเหรอ
อายุสั้น
จริงเหรอ
ใช่ มันไม่เหมือนต้น มะนาวไม่เหมือนต้น ขนุนไม่เหมือนต้นมะม่วงนะ มันเป็นไม้ล้มลุกใช่ไหม เวลาถึงเวลามันก็จะวาย
นี่มันเตี้ย
ต้นมะเขือเทศไม่ชอบที่เขาฉีดยา ฆ่าหญ้าที่เขาไถนาปลูกข้าวนะคะมันจะไม่ชอบเลย
มันจะชอบอยู่ในที่ที่
มันชอบที่ปลอดสารพิษ จะไม่ให้มีกลิ่นยาฆ่าหญ้าไม่ให้มีกลิ่น ยาอะไรต่างๆนะคะมันเป็นพืชที่อ่อนแอ เวลาได้กลิ่นยาฆ่าหญ้าเคยปลูกนะคะปลูกในสวนข้างๆ ใกล้ๆนานะคะนาคนอื่นแต่ว่าสวนเราเป็นสวนอยู่ข้างวัดนะคะเราปลูกมะเขือเทศ1 อาทิตย์ผ่านไปเขามาฉีดยาฆ่าหญ้าต้นมะเขือเทศเราตายหมดเลยค่ะ
เราเสียใจมาก
ไม่เหลือสักต้นเลยแห้งตายเลยค่ะ เพราะว่ามันแพ้ยาแมลงก็เราก็อาจจะพ่นสมุนไพรพวกสะเดาพวกตะไคร้อาจจะมีหนอนบ้างช่วงแรกๆเนาะหนอนตั้งแต่ดอกเวลาออกดอกที่จะมีแมลงมาก็คือช่วงมันออกดอก เพราะฉะนั้นในช่วงออกดอกเราจะ ฉีดพ่นยาไล่หนอนครั้งเดียวตั้งแต่ดอกแล้วเราก็จะไม่ฉีดอีกเลยค่ะอันนี้ก็คือ ต้นกล้านะคะที่เราเอาลงถาดหลุมอีกประมาณสัก5 วันมันก็จะออกประมาณ4 ใบนะคะ อันนี้ต้นกล้าทั้งหมดที่เราเพาะอาทิตย์ที่แล้ว ก็เลยย้ายลงมาใส่ถาดหลุม แล้วคืออันนี้แล้วก็ อันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว เราจะเก็บไว้ในที่ร่มลมตกตอนเช้าเราจะออกไปตากแดดนะคะเพราะว่าพืชทุกชนิดต้องการแสงแดดนะคะตอนเช้าเราก็จะเอาไป ไว้ในแดดตอนเย็นเราตอนบ่ายๆเราจะเก็บเข้ามาไว้ในร่ม ประมาณ20 วันเราก็จะเอาไปลง แปลงปลูกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปที่ย้ายต้นกล้าจากที่เราเพาะไว้อาทิตย์ที่แล้วนะคะเราย้ายมาใส่ถาดหลุมนะคะ อีกประมาณ20 วันเราก็จะเอาไปลงแปลงนะคะหลังจากนี้อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ